ถือบ่พี่น้อง โอ้ถือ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  ถือบ่ ถือบ่ครับ ถือบ่ครับ คือดังตุบอยู่ โอ้ถือครับถือถือ ถือบ่ครับ โอ้ โอ้โดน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  ถือบ่ครับถือบ่โดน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  สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับหมายเก่าๆอยู่เขื่อนเกาหลีใต้นี่แหละครับ เราจะออกมาหาเบิ้ง ปลาไปไว้ทะยุทะกินครับ ครับกำลังกระติก ต้องสิบตีพร้อมด้วยครับการพลาด ตีความปลอดภัย กับเบ็ด พร้อมยังกะใส่เลยครับปลาก็เอา <laughs> ลูกปลาครับ สิใส่ปืนผาคือบ้านเฮาก็บ่ได้เนาะครับเนาะเพราะว่าผิดกฎบ้านเพิ่น ใส่แบบนี้เอา เพิ่นห้ามที่สุดแหละครับแหกับดางกับแนวหมู่นี้แหละครับ ปืนนี่บ่ได้เลย ไปครับ ไปรุ่นไปชมกันมั้งครับผมเป็นตาได้โชคหมานบ่ ของเก่านี่แหละครับพี่น้อง แต่มีปลาขึ้นบ่ มาสวยก็บ่ได้ครับโทรศัพท์ฮ้อนถ่ายวิดีโอบ่ได้ นี่ต้องมาเช้าๆเนี่ย ของเสาร์วันหยุดล่ะครับนี่ก็ได้ มีปลาขึ้นบ่น้อ เป็นเงียบๆปลาว่าท่านได้ขึ้นบ่ โอ้ทีมงานใช่ป่ะครับคนสี่ห้าคน โธ่ใต้สะพานมัน ขอปลาคอพี่น้องจัดปลาคอเลย ว่าเอาวะ ไม่เห็นบ่วะ ตัวบักนี้เลยครับโลเป็นโลเป็นโล ใช่ละ ถือบ่พี่น้อง โอ้ถือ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  มาอีหล่ะมา โอ้เปียกแต่นอนเนาะ สิลงเปียวหรือเปล่าที่นี่ เปียกตามเคยเปียกตามเคย ล่ะ เปียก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  โอ้เปียกคนหน่อยที่พี่น้องเอ้ย มันครับ ใส่งามๆอยู่ อยู่ไกลกันสองตัว แต่ว่าตัวนี้ครับของล่ำดีใส่เลยแต่ว่าตัวรอดตัวใหญ่อยู่ ขันบ่ดีมันก็จะแค่ยุ่นเรียกพุ่นตัวนึงงบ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 พุ่นพี่น้องพุ่น หางพุ่น ไปลุ้นด้วยครับ สิโศกสิมานบ่ ขันแม่นกับมาน โอ้ส่งตัวนี้อยู่ครับผม ตัวนี้พี่น้อง ถือว่า ถือว่าครับ ไปเร็วเว้ย โอ้ย โอ้ยถืออยู่วะ โอ้ถือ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  เอ้ยไปแล้ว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  โอ้เจ็ดไปแล้วเจ็ดไปแล้วโอ้ โอ้ยยันมาถือยงหัน เอ้ย ไปเนี่ยหรอกพี่น้อง อึ๊บอึ๊บลุ้นกันครับผม ไปคนละ มามาอีดามา มันสิสวยมากมากมาก โอ้ถึงหลังพอดี ยังยันมาถืออยู่กำลังจะเรื่องไว้พอดีเหมือนกัน อึ๊บ ยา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 พี่ดอกพี่ดอก โอ้ยไงอยู่ครับตัวนี้ นี่ก็ตัวมันหันอยู่ โอ้ยครับพี่น้อง ครับผมอุ้ย อุ้ย คุณครับผมประมาณจักโลนี่ครับเนี่ย โอ้ขนาดเลย สองสามโลหมดแล้วครับนี่ เจ็บครับเจ็บ ไปครับเอาเข้าไปข้างในครับพ่อปลาคอ มันมันตัวใหญ่พอได้แปะซาอยู่ ตัวแรกโอ้บักย่อมกินเหยื่อเลย ไปดูดเอาตั้งแต่ใบเหลี่ยม โอ้ลมลื่น เผืองน้อยก็มีครับเผืองน้อย บ้านเฮากับเม่นมิมหรอครับนี่ ถือป่ะครับ คือดังจุบอยู่ โอ้ถือครับถือถือถือ หูหูหู ว่าถือว่าถือ หูคนน่ะหอดป้าหรอคนน่ะ เข้าไปบ่ได้เข้าไปบ่ได้ออกมาออกมา ไปบ่ได้เข้าไปบ่ได้ อึ๊บ โอ้คุณเราพี่น้อง โอ้ย อึ๊บ โอ้เนี่ยละ มีแรงมีแรง หืม มาเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มี เอา มา มาอีหลามา ครับ มาเบิ่งดูโอ้ย ยันบ่ถืออยู่ครับคุณ ดำปึ๊ดเลยวันตะปาควาอยู่แต่น้ำ เจ็บครับผมเจ็บ ไปครับผม มันเห็นปลาคอขึ้นเลยไปทางใดเบิดว่าปลาคอไหม อยู่ในป่าพุ่นบ่ครับ บ่ทันได้ออกมา หาไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอครับ โอ้คุณครับขึ้น เป็นหมู่พันละวันเลยครับ โอ้ย พอปลายังก็ปลานั่นแหละครับผม ใช่ละ เสียงสูงดูครับ คานบ่เห็น บ่เห็นก็สิโอเคอยู่ โอ้ใหญ่อยู่ครับตัวนี้ เห็นดอกมั้งแดดเนี่ยตาม ถือว่าครับ โอ้โดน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  โดนครับโดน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  นี่ไปไกลจากคนนะ อืม อืม โอ้ ไปแล้วไปแล้ว โอ้สุดเสียแล้วสุดเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ไปพุ่นนะ ครับ มาลามา มามามา ใส่งามบ่ใส่งามบ่ โอ้โห โอ้ ใส่สวยๆครับ ใส่สวยๆโอ้ ใส่สวยๆงามๆเก่าแล้วครับผมพุ่น เจ็บครับผม นี่แหละครับ ขันยิ่งน้ำตื้นนี่เปอร์เซ็นต์มันได้หลายครับผม ขันยิ่งน้ำเลิกนี่ บ่บ่ค่อยอยากถือก็ครับ ไปครับลุ้นต่ออีกพุ่น บ่เห็นปลาคอปลาในนี่แหละครับ ของมันตัวไกลนี่ครับพี่น้องบ่มีพลาดเลยแบบนี้ ถือบ่ครับถือบ่โดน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  โดนครับโดน รอดยากรอดยาก รอดยากครับรอดยาก มาอีหลามา ขันยกเป็นแกนนั่นสิละครับ หมูสิตื่นหมูสิตื่น อยาอยาอยา อืมอืมอืม หลุดเสยบ่นี่ นะครับ สวยงามมือเก่าครับผมเก็บครับ นี่แหละครับผลงานที่ได้ครับผมเนี่ย นี่แหละครับได้มาสำนี่ละ เดี๋ยวหันกะปันหมูเขาจะไปกินเนาะครับเนาะ ก็ไปกินแค่สองตัวว่าสิปิดคลิปอยู่พุ่นละครับแห่งแบดเบิร์ด ก็เลยได้มาปิดอยู่บ้าน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมสุผู้สุคนเด้อครับขอให้อยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆเงินทองทุกผู้ทุกคน สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ